สวัสดีครับทุกคนยามแรงๆของ เอ่อบรรยากาศผมจะพาทุกคนไทยบรรยากาศหรือเบื้องบรรยากาศทั้งท้องถนนอ่าอยู่อำเภอโนนดินแดงนี่แหละเออหลังจากกลับมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศกัมพูชาดราม่าเกิดอีกแล้วนะ <laughs> อ่าค่อยว่ากันพาเบิ้งบรรยากาศทั้งท้องถนนยามแรงๆไฟบ่ติดทุกคนไฟบ่ติดไฟบ่ติดเออเดี๋ยวจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่ไป เพราะว่าเจ้าหน้าที่ผมบอกว่าถ้าไฟบ่ติดก็ซอยแจ้งไปแน่น่ะนะ <laughs> การไฟฟ้ากรมทางหลวง นี่ก็บรรยากาศอยู่ทางอำเภอโนนดินแดงเขานี่แหละ ตลาดซอยตลาด เออนึกว่าจะมีตลาดนัดมื้อนี้บ่มีตลาดนัดตัวนี้ เออนึกว่าจะจะมีแต่โอ๊ยมีมีตลาดน้อยๆถนนตลาดเอ่อคนเดินถนนคนเดินอันน้อยๆเล็กๆมันโน้นอยู่ตลาดมีบ่อยๆเนาะ นี่ ถนนคนเดินน้อยๆเล็กๆนี่แหละอยู่หน้าซีเจมออำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ เออบ่รู้จะซื้อหยังตะเดี๋ยวขับรถไป เบิ่งบรรยากาศพระอาทิตย์ตกอยู่สันเขื่อนลำนางรองดีกว่า อ่าตอนนี้น่าจะมีคนมาออกกำลังกายหลาย แล้วเว้าถึงเรื่อง อ่าเรื่องดราม่าที่หลายๆคนมาคอมเมนต์นะติตำหนิหรืออ่าอิหยังก็ตามแต่โอ้ไฟบ่ติดทุกคน เดี๋ยวขอออกไปข้างนอกก่อนโอ้รถพี่ใหญ่ ลงเขาช่องตะโกกันระมัดระวังเด้อ อันตราย <laughs> ไป อ่ะก่อนหน้านี้ผมเคยโพสต์อ่าคลิปคลิปสั้นไว้เนาะเปรียบเทียบราคาน้ำมันที่ผมเคยบอกว่าเอ่อราคาน้ำมันที่ปั๊มคาเทคใน ประเทศเพื่อนบ้านนะบอกว่าห้าสิบบาทจริงๆแล้วห้าสิบบาทแต่คือที่ในป้ายเขาเขียนไว้ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เรียวค่าเงินมันโดยประมาณมันบ่ถึงห้าสิบบาทนะแต่ว่าเอาจริงๆเวลาจ่ายเงินจริงๆนะเขาเอาน้ำมันห้าสิบบาทนะเออเงินไทยเงินไทยรับนะทุกคนอืมเพราะว่า ที่ผมไปล่าสุดกัมพูชาล่าสุดนี่ผมขับรถไปนะขับรถกระบะข้ามไปทางด้านช่องจอมนะ เสียค่าข้ามไปกับแปดร้อยนะฮะฝั่งไทยด่านตมฝั่งไทยสามร้อยฝั่งกัมพูชาห้าร้อยนะขี่ไปฮอดเสียมเรียมนะ เอ่อ ของบางอย่าง ร้านค้าบางร้านนะใน ประเทศกัมพูชานะรับเงินไทยนะทุกคน คิดคำนวณเป็นเลขกลมๆง่ายๆ โอ้ไฟบ่ติดอีหลีเดี๋ยวผมสิแจ้งเจ้าหน้าที่อยู่อ่าคิดคำนวณง่ายๆเนาะพันละสิบบาทนะพันเรียวก็คือสิบบาทนั่นแหละถ้าจะมาคิดตามมาตรฐานมาผมว่ามันใส่บ่ได้นะมันใส่บ่ได้เวลาเขาจ่ายเงินนะคิด หนึ่งพันเรียวเท่ากับเงิน บาทก็คือสิบบาทนะทุกคนเอออันนี้ประสบการณ์บางเขตบางจังหวัดของในประเทศเพื่อนบ้านอาจจะไม่ใช่แต่ว่าสิ่งที่ผมไปเจอมันเป็นอย่างนี้อ๋อ <laughs> แม้กระทั่งในห้างสรรพสินค้านะทุกคนเวลาไปซื้อของเขาเขียนเขาบ่เขียนเงินเรียวนะทุกคนเขาเขียนเป็นเงินเหรียญนะฮะเออเงินดอลลาร์ไหม ของตั้งประเทศนะทุกคน เหมือนผมไปเบิ้งราคาเบียร์นะ ราคาเบียร์สร้างเนาะ เบียร์สางเบียร์สางก็ สองจุดสองศูนย์ เหรียญนะเป็นเงินไทยยักบาทอ่ะ ประมาณร้อยบาทได้บ่เออนั่นล่ะ เออคือคือคืออยากชี้แจงเนาะหลายคนมาคอมเมนต์ด่าผมก็ด่าอีหลีนั่นแหละ ว่า ประเทศเขาใส่เงิน บาทที่เออเขาก็ใส่เงินบาทบางพื้นที่เออแล้วส่วนบางพื้นที่ที่ผมเว้าถึงเนี่ย ก็เป็นพื้นที่ที่ผมไปเจอ <laughs> ไปเจอซึ่งเพิ่นก็ใส่เงินบาทแล้วก็เงินเลี้ยวแล้วก็เงินดอลลาร์เออ นั่นแหละถ้าคนที่มาด่าผมเบิ่งคลิปดีอยู่ฟังไว้ผมเอาเอารถขับข้ามไปล่าสุดแน่นอนมันแพงกว่าเพราะมันอาจจะน้ำมันเขาอาจจะบ่ได้ผสมค่าออกเทลอะไรต่างๆหรือค่าผสมน้ำมันต่างๆเนาะ คือเบนซินก็คือเบนซินเลย บ้านเขายังมีแก๊สโซฮอล์อ่า อี ยี่สิบแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าบ้านเขาเบนซิน <laughs> เราปั๊มปตทนะปั๊มปตทที่อยู่ประเทศกัมพูชามีนะครับเขียนเป็นภาษาไทยเลย เป็นอย่างผมก็เลือกรีวิวปั๊มคาเทคอ่ะปั๊มถ้าถ้าผมรีวิวอ่าอยู่ปั๊มปตทซึ่งเขียนเป็นภาษาไทยก็จีว่าผมรีวิวอยู่ประเทศไทยอีกละแม่นบ่อ่ะ <laughs> นี่คืออีกเหตุผลหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปสันเขื่อนอากาศเย็นนะครับขับรถตอนนี้อากาศเย็นแห้ง มันก็เริ่มจะเข้าหนาวแล้วเนาะ ถ่ายคลิปไปเบิ้งเออ ว่าจะบ่ถ่ายชี้แจงบ่ได้ดอกแต่ว่าเห็นหลายคนมาด่าผมโหเยอะมากเลยทั้งช่อง YouTube ทั้งเพจถนนไทยแลนด์นั่นแหละ เออแล้วก็ผมหัวเราะผมยิ้มแต่ว่าผมบูลลี่โอ้โหถ้าคุณติดตามผมจริงหรือผมคุณดูผมจริงนะผมเพจถนนไทยแลนด์ก็จะสร้างความบันเทิง อ่าสร้างความบันเทิงอาจจะพาสนุกสนานขำขันไปเออ ถ้า บ่ให้ผมหัวเราะสิให้ผมยิ้มจริงๆก็ไม่ได้มีจุดประสงค์บูลลี่หรืออะไรก็ตามแต่เวลาทำคลิปนะเฮ็ดคลิปก็พยายามจะ อ่าเฮฮาปาร์ตี้กันไปอืมถ้าเป็นไปได้ก็พูดแล้วอยากเฮ็ดคลิปตลกแต่ผมมันบ่แม่นคนตลกอะนะเออ อ่ะค่อยว่ากัน คือไปถ่ายคลิปมาก็ว่าจะรีวิวนั่นแหละพอดีเมมมันหายผมถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคลิปเสร็จเนาะว่าจะถอดเมมออก เพื่อที่จะมาใส่กระเป๋านะเมมมันดีดตกออกจากกล้องกระเด็นเขาในซอกหินในปราสาทนครวัดโอ้โห โอ้โหเสียดายมากๆเดี๋ยวรอบหน้าไปไหมรอบหน้าไปไหม นี่คือบรรยากาศบรรยากาศสันเขื่อนทุกคน ฝ่ามือเขานี่แหละกำลังจะเลี้ยวออกไป ยามแลงก็จะมีพี่น้องชาวโนนดินแดงมาแลนออกกำลังกายมาเล่นกันก็เยอะพอสมควร เออนี่ก็เริ่มมืดแล้วล่ะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะอยู่ข้างถนนเลยทุกคน อยู่ข้างถนนนะนับจากนี้ไปเดี๋ยวก็จะได้รีวิวถนนประเทศไทยให้เบิ่งเรื่อยๆนั่นนะครับ รอเถอะเบิ่งเด้อรอเถอะเบิ่งเด้อ เออบรรยากาศดีบรรยากาศดี ตรงนี้ก็เป็นสปริงเวย์ ปกติเดือนนี้ก็น้ำจะล้นนะของทุกปี น้ำจะล้นแต่ปีนี้น้ำบ่ล้นนะทุกคนเออ เมื่อปีที่แล้วเดือนตุลานะล้นนะไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ของปีที่แล้วน้ำล้นอยู่ผมถ่ายไว้อยู่ แต่ปีนี้น้ำบ่ล้นเมื่อน่าจะเมื่อฝนแล้วเดี๋ยวเขาเข้าหนาวแล้วเพราะอากาศเริ่มเย็นมาแล้ว บรรยากาศดีทุกคน ถ่ายเบิ่งนะประมาณนี้ครับ